ทุกคนดูค่ะทุกคน แข็งโป๊กเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย คือเจตนาของเมย์อะจะเข้ามาถ่ายรูปเห็ดอันนี้ค่ะ อันนี้คือเห็ดอันตรายนะ เห็นไหมเมย์เห็นใช่ไหมแล้วเมย์กะว่าเมย์จะเข้ามาถ่ายรูป แล้วพอเดินเข้ามาทุกคนเอ้ยดู ทุกคนดู <laughs> มันคือเห็ดผึ้งค่ะทุกคน แล้วแบบแข็งปักเลยนะ แล้วจะให้ดูขา อ่ะย้อนให้ทุกคนดูขา โอ้ยสวยอะไรขนาดนี้เดี๋ยวมาเด็ดค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนค่ะ โอ้ย คือต้องดึงนะ ดึงแบบว่าไม่อยากไม่อยากให้หักอ่ะ โอ้ยทุกคน <laughs> แน่นมาก ทำยังไงจะเอาออกอ่ะ อุ้ย อืมอืมน่ะหักจริงๆด้วยค่ะ โอ้โห ดูขา ขาไม่เป็นอะไรเลยอ่ะทุกคน ดู มีความเสียดาย อ๋อ น้องขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้นี่ ทุกคนเอ้ย <laughs> โอ้ยเมลกรีดดูทุกคนดูขาดีมาก ขึ้นอยู่กับต้นไม้ค่ะดู อ่ะ แล้วเมย์จะให้เห็นโฉมหน้าน้องเต็มๆ ให้ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือเมย์อีกนะคะ แล้วดูหนอนไม่ชัยเลยค่ะทุกคนดู โอ้ยทุกคนค่ะ โอ้ยเมย์ดีใจอ่ะ ดอกใหญ่มากๆเลยดู ใหญ่ฝ่ามือเมย์อีกนะคะทุกคนแล้วเมย์จะบอกว่า ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมว่า สวยกริบเลยค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานนะเนี่ยทุกคนค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ใต้ต้นสน โอ้ยแข็งปักเลยอะค่ะ อันนี้ต้องใช้ความพยายามเลยนะเพราะน้องอยู่ลึกมาก โอ้ยออกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ โอ้ยแล้วสวยกริบเลยค่ะทุกคน ฮะโชคดีมากๆเลยนะคะ ดอกนี้คือสวยมาก เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน อืมงดงามค่ะ ทุกคน สี่ดอกหนึ่งสองสามแล้วนู่นอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ ขอเด็ดก่อนนะขอก่อน โอ้ยแข็งปักเลยอ่ะ ดอกที่หนึ่ง สวยมากค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ดีใจอ่ะ มาดูดอกที่สอง ดอกที่สองก็ยังพอใช้ได้นะ มาดูดอกที่สามใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ ดูดีๆนะ อันนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะ แต่ว่าสองดอกเนี่ยคือใช่นะคะ ไม่คิดนะว่าจะหลงเหลืออยู่อีกอ่ะ เรามาดูดอกที่สามค่ะทุกคน นี่ โอ้โห อะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกิ่งไม้ออกก่อน โอ้ยแน่นปักค่ะทุกคนดู ขอดึง ขอดึงแบบสุดชีวิต นี่ค่ะทุกคน โอ้ย รอดมาได้ยังไงอะ คืองงมากอะให้เห็น ดอกที่หนึ่งดอกที่สองที่สามค่ะ เห็นแต่ไกลๆเลยนะจ๊ะทุกคน เห็นเหมือนกันกับเมย์ไหม <laughs> ทุกคนมาดูกันนะว่า จะรอดไหม โอ้ยแข็งปักเลยค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน โอ้โหโอ้โหขาลึกนะคะ ขาน่ะนิ่มๆนะ อ่ะนี่ออกมาแล้วค่ะ นี่ <laughs> ทุกคน มันยังหลงเหลือให้เก็บอีกนะเนี่ยแล้วดูหัว อย่างสวยเดี๋ยวแม่จะลองผ่าที่ขานะให้เพื่อนๆได้เห็น เพราะขานิ่มๆนะคะ อ่ะ ขาน่ะไปแล้ว อ่ะทยอยตัดนะตัดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะดูดิว่าจะได้แค่ไหน มาวัดดวงอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะทุกคน ดู อ่ะ <laughs> นี่ สรุป กินได้แค่นี้นะคะทุกคนแล้วหัวแบบแข็งปักเลยนะคะทุกคนค่ะสรุปกินได้แค่นี้ค่ะเป็นเห็ดผึ้งหวานเอาเขาให้เราก็ต้องเอาค่ะทุกคน มามาพี่น้องมาดูสองดอกนี้ เสียงได้นะ โอ้ย นี่ ดอกที่หนึ่ง สวยมากอ่ะมาดูดอกที่สอง อืม งามตาแตกเลยสองดอกนี้ อืมสวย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  ให้เห็นชัดๆ <laughs> สวยมากอ่ะมาดูสวยจริงไหม อ่ะสวยจริงนะคะ สามดอกนี้สวยจริงนะ บอกแล้วนะว่าวันนี้วันวัดใจนะคะเข้ามาหาเห็ดนะ เพราะว่า ไม่ได้คาดหวังนะทุกคนมันเป็นท้ายฤดู นี่ดอกที่หนึ่ง อ่ะ ดอกที่สองค่ะ อ่ะ ให้ดูชัดๆเห็นชัดไหม ตะมุตะมิน่ารัก อ่ะ ดอกนี้ได้แค่นี้นะคะ นี่ ดอกที่สาม จะบอกนะว่าดอกเนี้ยแน่นปักเลยนะ อืม ทุกคนดู ดูสามดอก รอดนะคะทุกคนค่ะ โอ้ โชคดีมากๆเลยอ่ะ มีน่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะทุกคน ดู เดินมาเจอเห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง อ่ะ เดี๋ยวมาเคาะ โอ้ย แน่นมาก ขึ้นอยู่โคนต้นไม้นะ อ่ะ ดึงนะ โอ้ย ฝ่อนะจ๊ะ นี่ โอ้ย สวยเลยแหละ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะรอด อ่ะ ดูอีก ดูอีก นี่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแล้วใช่ไหม มีอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ เอ้า ในเมื่อเขาให้เราก็ต้องเก็บ โอ้ย ดูอันนี้ อ่ะ ดูขา อืม นี่ เห็ดผึ้งหวานนอร์เวย์ค่ะทุกคน อ่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาให้เราก็ต้องเอาเนาะ โอ้ย ยังมีรอดที่เห็นอีกนะ แข็งปากเลย มาดูมาลุ้น โอ้ย นี่ เห็ดผึ้งหวานทุกคน โอ้ย สวยมาก ท้ายฤดูแล้วนะคะเนี่ย ยังมีให้เห็นเลย คือสวยจริงๆเลยอ่ะ ทุกคนค่ะ เจอนางงามริมถนนอีกแล้วค่ะ ฟังเสียง โอ้ย เสียงเพราะมาก อ่ะให้ดูนะคะ เห็นไหม มันคือทางเดินทุกคน โอ้ย สวยมากเลยค่ะ สำหรับเห็ดผึ้งหวานอันนี้นะคะ เมย์ตั้งชื่อให้เลยนะคะ ว่าเป็นนางงามแห่งป่าเลยนะคะ เพราะน้องอร่อยมาก สวยมากดอกนี้ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนดึง โอ้โหดูค่ะ ฮี สวยอะไรขนาดนี้ค่ะทุกคน หันมาเจออีกดอกหนึ่งฟังเสียงเคาะ ไอ้แน่นปึ๊ก ดูขา โอ้โห ทุกคนขาขายเนี่ยยังกินได้อยู่นะแต่ว่าเมย์จะเอาโฟมน้ำออกนะคะ โอ้ยเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ทุกคนขาทางเดินเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียง เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนฟัง ไอ้ นี่ จะให้ดูว่าเป็นทางเดินไหมเห็นไหมคะทุกคน โอ้ยน้องสวยมาก วันนี้บอกกับเจ้าป่าเจ้าเขาว่าขอเห็ดผึ้งหวานดอกเล็กๆเห็ดผึ้งขาลายดอกเล็กๆนะคะแล้วก็ได้จริงๆด้วย โอ้ยสวยมาก เจอเห็ดผึ้งนะคะแต่ว่าแก่แล้วแต่ก็จะเด็ดค่ะเด็ดให้เพื่อนๆดูแล้วเคาะด้วย <laughs> มีความสุขฟังเสียง อู้หูดูขา จะบอกว่าไม่ได้มีดอกเดียวนะทุกคนให้ดูนี่ อุ้ย นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ อ่ะเทียบเทียมความใหญ่ เห็นไหม แล้วทุกคนดูขา อ่ะมาฟังเสียงดอกนี้ โอ้โห แก่แล้วนะคะกินไม่ได้แล้วแต่ว่าเมย์หยิบให้ดูดูดอกของน้อง ใหญ่มาก ทุกคนค่ะเจอเห็ดผึ้งหวานดอกนี้คือสวยมาก โอ้ยเดี๋ยวจะเด็ดให้ดู ฟังเสียงดูค่ะ โอ้ย โอ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคนโอ้ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ยน้องสวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณธรรมชาติที่สวยงามนะคะ สร้างสรรค์เห็ดผึ้งมาให้เมย์กิน โอ้ยดอกนี้คือสวยมากๆเลยค่ะทุกคนดู ได้แล้วค่ะหนึ่งถ้วยนะคะ แกงเห็ดค่ะ